เฟย์ฟาง
ชาแนล
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องเฟย์ฟาง ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็จะไปเอาดินเข้าคอกวัวกันนะคะ แต่น้องก็ไปรอที่คอกวัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามน้องไปนะคะนี่ก็น้องกำลังวิ่งเล่นนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะคะ
อยู่เฉย
โอเคค่ะ ก็ตั้งกล้องเสร็จแล้วค่ะเราจะมาเล่นดินกัน
ดินดินดิน
เฟดูกล้อง
โอ้ย
ตีดูดตีน
เหรอ
ตีดูดตีน ถ้าครบ ถ้าสมมุติผู้ติดตามถึง100เดี๋ยวเราจะพาทัวร์บ้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างในบ้านนะคะ พาไปทุกอย่างเลยค่ะ แม้แต่ต้นมะม่วงก็ยังพาไปนะคะ เดี๋ยว ให้ถึงผู้ติดตามถึง100ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้บันเล่นดินหนูนะคะ แม่แอมก็เอาดินไปฉุมขี้นะคะ
ถมอุจจาระ
ตอนนี้ วัวไปกินหญ้าหนูนะคะ วัวกินหน้าดูไกลๆวัวกินหน้าดู
มีแมลงติดด้วยค่ะทุกคน
ตอนนานะคะ
น้องสุนัขก็มาเล่นด้วยนะคะ
น้อง
ไปนะคะน่าจะหน่อย
ไม่พูด
อันนี้ก็ช่องใหม่ของเรานะคะ เพราะว่าช่องเก่าก็บินนะคะ
ตอนนี้ แม่แอมเอาดินไปฉุมขี้นะคะ เอ้ยทุนขาด
เดี๋ยวหน้าไม่ร้อนเราก็จะซื้อไอติมมารีวิวนะคะ ไอติมถูก vs ไอติมแพงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้จับฉลากนะคะ
เอ้ย
ว่าใครจะได้กินถูก ใครจะได้กินแพงคลิปนี้ก็จะเห็นน้องเราเยอะหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเอากล้องมาเดี๋ยวพี่จะพาไปเลย
น้องเป็นใจ
ลิ้นชอบพันกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินตรงบันไดนะคะ บันไดดินนะคะ คือแบบถ้าตกไปนี่ ก็จะเลอะนะ น้องมาแล้วมาเดินบันไดดินด้วยกัน เดินมา เดี๋ยวเราจะโชว์บันไดดินค่ะ คือบันไดดินของเรานะคะ เราก็จะมาเดินเล่นกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้รอน้องก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเล่น
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
สไลด์ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวช่วยน้องก่อนนะคะฮะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ๊ย
ช่วยงานค่ะ
ล่วงมาแล้ว ไม่ต้องใส่หรอก
ช่วยงาน ช่วยงาน
โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำไอติมถูก vs ไอติมแพงนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดเลยกดเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆไว้ให้ดูนะคะ อย่าลืมติดตามดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ